ครับวันนี้เราจะมา test มอเตอร์ DC brushless เราได้ผ่าตัด ออกเป็น AC ของเดิมมันจะเป็น DC นะครับ อยู่ตรงกลางนี้ ที่เขียนไว้นี่ ตัวนี้ DC จะได้แค่ 17 โวลต์ 15 ถึง 17 โวลต์ ไม่รู้นะวัดตอนแรกกันมันได้ 17 โวลต์ เดี๋ยวเราจะลองไฟให้ดู ลองโวลต์ลอยกัน แล้วก็มาใส่ไฟ DC ที ได้ 15 โวลต์ ตัวนี้เราจะใส่ไฟเข้าไป โวลต์มันจะตกลงมาเลยกี่โวลต์ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เราต้องไปลดกระแส เหลือแค่ 3 โวลต์ เดี๋ยว 10 โวลต์ ตัวนี้ก็ผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว จะเล็กกว่ากันหน่อย ตัวนี้ DC จะเหลือแค่ 8 โวลต์ 12 โวลต์ นะ อยู่ตามปรินเตอร์ ปรินเตอร์ก็มี ปรินเตอร์รุ่นใหญ่ๆ ตัวนี้เหลือ 14 โวลต์ ผ่านไดโอดมาแล้วเหลือ 14 โวลต์ ตัวเล็กๆนี่ก็มี เป็นมูเล่ สายพาน ต่อตรงนี้ พวกวิดีโอเทปเก่าๆอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็มี 22 โวลต์พอดี ใช้ได้ ลองไปหาซื้อมาทำดูเล่นก็ได้ นะ ใช้ได้หมด โอเคนะครับ